สวัสดีครับ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซนทรัลคาร์ติวนนท์45 จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้า เรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอแล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับ เมื่อกี้ผมถ่ายรีวิวรถอยู่ฝนลงเม็ดเฉยเลยนะฮะต้องหยุดกระทันหันมาครึ่งชั่วโมงแล้วลูกค้า ตอนนี้วันนี้น่าจะได้อีกสักหนึ่งคันเพิ่มเติมเข้ามานะครับ สวัสดีลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ แล้วผมขอบคุณลูกค้าเก่าที่น่ารักนะครับ โดยตลอดบางท่านนะอาจจะเป็น FC ผมเพื่อตามมาดูข้อมูลผมยินดีเป็นอย่างมากนะครับ ไม่จำเป็นคือผมบอกเลยว่าดูช่องของผมนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อรถผมก็ได้นะลูกค้า เหมือนที่ผมพูดเลยว่าลูกค้าเจอรถที่ไหนที่ถูกใจแล้วเรารถสภาพสวยจริงลูกค้าซื้อได้เลยนะครับ ลูกค้าอาจบางท่านอาจจะเอาไว้ศึกษาเปรียบเทียบราคาตลาดนะครับ เปรียบเทียบข้อมูลหรือเป็นเรื่องของความชอบในการดูรีวิวเรื่องรถยนต์นะครับ ผมยินดีเป็นอย่างมากนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อก็ได้นะลูกค้า และที่สำคัญลูกค้าก็จะทราบอยู่แล้วว่าผมเป็นคนถ่ายรีวิวแบบ take เดียวจบ ไม่มีการตัดต่อคลิประหว่างทางตำหนิตรงไหนรถเป็นยังไง ผมบอกตามความเป็นจริงทั้งหมด และรถทุกคันทุกรุ่นนะครับผมซื้อขายหมดถ้ารถสวยจริงนะครับลูกค้าและผมไม่ได้รับรีวิวให้ใครนะครับเรารีวิวเฉพาะรถที่เราซื้อมาขายเองเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันผ่านกระบวนการซื้อจากพวกผมอะครับ ผมเป็นคนเช็ครถเข้ามานะครับเราจะมั่นใจนะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเอารถหรู VIP เรียกว่ารถตำนานผู้บริหารแล้วกันนะครับกับ Nissan Teana คันนี้เป็น J32 เป็นโฉมที่ 2 นะฮะ ผมบอกเลยถ้าลูกค้าเห็นคันนี้ชอบแน่นอนได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะฮะลูกค้า และที่สำคัญปี 2011 ราคาไม่ถึง 200,000 โอ้ย ตายเทียน่ามาถึงวันนี้แล้วนะครับ แต่รถจริงยังขับดีอยู่นะ มาเดี๋ยวผมพาไปชมแบบละเอียดกันเลยครับลูกค้ากับ Nissan Teana นะครับ 200 XL นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของ 2.0 XL ในรุ่นนะครับลูกค้า คันนี้รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะแก้มหน้าแก้มข้างประตูทุกด้านเดิมโรงงาน 100%นะครับ ผมบอกเลยถ้าลูกค้าเห็นรถจริงถูกใจแน่นอน คันนี้ผมรับประกันงานโครงสร้างงานตัวถังนะครับ ซื้อไปถ้าเกิดมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำผมรับซื้อคืนจ่ายเงินเต็มจำนวนนะฮะ และที่สำคัญ คันนี้ถูกอัปเกรดเป็นจอ Android ตรงรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะ จอถูกเปลี่ยนใหม่เป็น Android เรียบร้อยแล้วนะฮะรถได้เป็นสีขาวด้วยเหมือนที่ผมบอกว่าตำหนิมีอยู่แล้ว รถบางทีซื้อมาจากศูนย์แค่วันสองวันตำหนิยังมี ถ้ามองใกล้ๆอาจจะเห็นจุดรอยหินรอยแมลง นะไม่ต้องทำนะ สีสวยมากครับ ไฟหน้าเดิมหมดเลยนะ ไฟคือยังใสปิ้งเลยฮะ เจ้าของดูแลดีมากครับลูกค้า ลูกค้าดูตะเข็บ ผมให้ดูเลยนี่ตะเข็บแก้ม ถ้ารถไม่เนียนจริงอ่ะไม่เข้ามุมแบบนี้แน่นอนครับนะฮะไฟตัดหมอกนะครับ โรงงานนะครับผมชุดกระจังหน้าโรงงาน แก้มซ้ายแก้มขวาโรงงานทั้งหมดนะครับแม็กเป็นแม็กเดิมตรงรุ่นนะครับ ตะเข็บความห่างฝากระโปรงกับแก้มหน้าเนียนมากครับ ดูขอบประตูนะครับ layer แผ่นพับเส้นตั้งแต่หน้าถึงท้ายเส้นเดิมทั้งหมดนะครับ รวมถึงคิ้วกันกระแทกชายล่างนะครับนะฮะสวยมากครับลูกค้าแม็กเป็นแม็กเดิมโรงงานตรงรุ่นนะฮะยางดอกยังเต็มฮะลูกค้ายางปี 2023 ด้วยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ซุ้มล้อเดิมทั้งหมดนะครับ ลูกค้าไฟเลี้ยวหูกระจกใสปิ๊งไร้ลายงานนะครับ ทุกคลิปผมให้ดูหมดพวกขอบยางขอบประตู นี่ชุดดูแผงรีดน้ำยางชั้น 2 ด้านใน อยู่ครบทั้งหมด คือพวกเนี้ยถ้ารถดูแลไม่ดีมันแตกหมดเนี่ยให้ดูนะยางซับเสียงซับฝุ่นเนี่ยมันแตกหมดครับลูกค้าคันนี้คือมาเป๊ะมากนะครับ นะฮะส่วนคิ้วกันสาดนี่เป็นของแต่งนะครับ ติดเพิ่มใหม่ ขอบยางขอบประตูนี่ผมให้ดูหมดนะครับ ผมให้ดูเลยนะฮะความสดของรถนะครับ ดูชุดแผงจิ้งหรีดนะฮะขอบสนิทเลยนะครับลูกค้า ราคามา ผมจะบอกเลยราคา วันนี้นะครับ Nissan Teana J32 รถผู้บริหารในตำนานนะเรียกรหัสเนี้ยตั้งแต่มาตัว J31 แล้วข้างในค่อนข้างกว้างนะลูกค้า ถูกอัปเกรดจอกลางเปลี่ยนเป็น Android ตรงรุ่นแล้วผมขายแค่นี้พอนะครับปี 2011 นะครับลูกค้ารถสวยแบบนี้เดิมๆแบบนี้นะฮะ 175,000 บาทครับ ผมเอาแค่นี้พอ ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่า Nissan Teana J32 ราคาจะมาถึงวันนี้ผมขายมือ 2 รุ่นนี้ ตั้งแต่ 6-7 แสนแล้วนะครับ วันนี้เหลือแสนกว่าบาทครับ ผิดไปมากเลย แต่รถยังใช้ดีมากเลยนะครับ รถปี 2011 นะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผมว่ายอดได้เต็มแน่นอน แก้มตะเข็บคิ้ว อันนี้มีรอยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมไล่เอาสีแต้มให้นะ มีรอยนิดนึงตรงขอบประตูอย่างเงี้ย เมื่อกี้ผมเห็นว่าจะบอกลูกค้าอยู่ ไอ้พวกนี้มันเป็นเกือบทุกคันเลยครับ บางทีเราเปิดประตูไปโดนเสา เดี๋ยวผมไล่ทำสีให้นะครับ เดี๋ยวขัดสีให้นะครับ นอกนั้นแม็กหลังยางยังใหม่ ซุ้มพลาสติกหลังอยู่ครบ กิ๊บล็อกกันชนท้ายเข้ามุมหมดนะฮะ ไฟท้ายเป็น LED โลโก้ 200 XL โลโก้เทียน่าผิวฝากระโปรงท้ายเดิมโรงงานสนิท กันชนหลังต่างๆ เดิมโรงงานสนิทครับลูกค้านะฮะ ไฟท้ายดูนะครับเป็น LED ไฟใสปิ๊งนะฮะไฟเดิมนะครับ นะฮะกิ๊บล็อกท้ายเข้ามุมหมดนะครับ รวมถึงคิ้วกันกระแทกและก็เส้นไล่ฝ้านี่ให้ดูครับ ครบทุกเส้นครับลูกค้า อยู่ครบทุกเส้นนะครับ สภาพมายังปิ๊งเลยชุดโครเมียมขอบคิ้วต่างๆ เดิมโรงงานขอบยางประตูทุกด้านอยู่ครบหมดไม่มีฉีกไม่มีแตกไม่มีลอก ประตูไม่มีตำหนิเลยนะครับคีเลตประตูสองข้างอยู่ครบแม็กและหลังซ้ายไร้ตำหนินะครับ คิ้วกันกระแทกประตูแก้มหลังซ้าย แก้มหลังขวา แก้ม หน้าซ้ายไร้ตำหนิรวมถึงไฟเลี้ยวดูนะครับ ผมให้ดูจริงๆนะลูกค้า บางคันนะผมกล้าท้าเลยนะ แตกลายงานหมดฮะ อันนี้คือของแท้ด้วยนะครับ แล้วก็ของเดิม ถ้าเจ้าของดูแลไม่ดีจริงนะครับ รถไม่ได้มาสภาพอย่างนี้แน่นอนครับลูกค้า แต่ มือสองลงเยอะจริง โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เหลือ170,000คือเทียน่านะผมเข้าไปดูข้อมูลหมดแล้วนะ บางท่านอาจจะขาย 200,000 กว่าก็มี บางท่านอาจจะขายแสนกลางก็มี ผมบอกลูกค้าเลยครับ มันอยู่ที่สภาพความสมบูรณ์ของรถ ถ้าลูกค้าไปเจอบางที่อาจจะขาย 200,000 ถ้าสภาพเขาสวยจริง ผมแนะนำผมเชียร์ลูกค้าซื้อเลยนะ ลูกค้าไม่ต้องไปห่วงเงินแค่ 2-3 หมื่น 4-5 หมื่นนะครับ แต่คันนี้ที่ผมเอามาขายเนี่ยผมว่าผมไม่แพ้หน้าใครเหมือนกันนะครับ ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันภายนอกภายในต่างๆนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ข้างในคือสวยปิ๊งเลยครับ ผมขออนุญาตกระจกดูลูกค้าดูจอกลางนะครับ โลโก้นิสสันขึ้นมาแล้วนะฮะเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ลูกค้า ถ้าตรงรุ่นถามว่ามันดีจากปกติยังไง มันจะลิงก์ระบบแอร์เข้าไปอยู่ในจอหมดครับ ลิงก์ระบบโหมดปรับเครื่องเล่นต่างๆนะครับ YouTube ต่างๆ โหมดแอร์โหมดเครื่องยนต์มันเข้าในจอนี้หมดเลยนะครับ เลขไมล์อยู่เท่าไหร่เอ่ย190,000นะครับ หน้าปัดต่างๆ ถือว่าไร้ตำหนิพวงมาลัยนะครับไร้ตำหนินะฮะ multifunction ดูชุดลายไม้เบาะต่างๆนะครับ สวยกริบเลยครับลูกค้า คันนี้สวยจริงนะ อันนี้ยอมรับเลยสวยจริงนะฮะ ผมชอบมากนะครับพรมพื้นก็สะอาดนี่ผมให้ดูจอก่อน ขายจอเชียร์จอ <laughs> เชียร์จอนะครับ จอสวยจริงนะฮะ จอตัวนี้เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะครับ สมัยก่อนเลยอะมาใหม่ๆอะจอตัวนี้20,000กว่าบาท เดี๋ยวนี้เหลือประมาณ10,000ครับเกือบเกือบหมื่น โอ้แต่มันก็ดีนะลูกค้าเราไม่ต้องไปทำครับเขามีมาให้หมดแล้วนะครับ แผงประตูเดิมทั้งหมดนะครับ ชุดลายไม้ตะเข็บเดิม100%นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย นะฮะประตูไม่เคยแกะนะ ประตูเดิมทั้งหมดนี่ให้ดูเบาะหลัง รอยเปื้อนแทบยังไม่มีเลยลูกค้า สภาพคือมาเดิมๆจริงๆนะฮะ เดิมมากเลยครับ สภาพสวยมากครับ ภายในสะอาดจริงนะครับ ชุดแผงประตูเบาะต่างๆ นี่ให้ดูแผงประตู ดูมือพวกนี้ไม่มีรอยเลย บางคันรอยถลอกเต็มเลยนะครับ ลายไม้ลอกอะไรเงี้ย คันนี้คือมาสดมากครับ ให้ดูฝาท้าย ท้ายเดิมตะเข็บเดิมอาจจะมีริ้วรอยบ้างมันเป็นเรื่องปกติลูกค้ามันเป็นสีด้านในนะครับ อันนี้เป็นแผ่นของแต่งนะครับ ดูพรมกำมะหยี่สะอาดนะสะอาดผมว่าสะอาดนะลูกค้าดูดิสะอาดมากเลยดูดึงขึ้นมาก็จะเป็นบล็อกโฟมบล็อกโฟมไม่มีแตกอะดูดิยางอะไหล่อยู่ข้างล่างนะ เนี่ยฮะรถไม่เคยเจาะนะลูกค้ารถไม่เคยติดแก๊สนะ บอกก่อนนะครับ ถ้ารถคันไหนเคยเจาะลงเครื่องเสียงเคยติดแก๊สผมพูดหมดนะครับ คันนี้ไม่เคยติดนะฮะมาเดิมๆหมดเลยนะ สภาพคือสวยๆเลยนะครับ ผมชอบเทียน่าอย่างหนึ่งคือ อันนี้ผมพูดจากหัวใจผมเลยนะรถกว้างครับ อันนี้พูดจริง ๆ เลยรถกว้างแล้วขับสบาย แต่ราคามือสองลงเยอะมาก รถเทียน่าปีคันนี้ออกห้างใหม่ล้านกลางนะลูกค้าราคาไม่เบาเหมือนกันนะ1.4 ล้านกว่านะ โอ้ราคาไม่เบานะลูกค้า ไม่ใช่ว่ารถราคาซื้อใหม่แค่6-7 แสนนะครับ1.3 ล้าน1.4 ล้านนี่คือไม่ธรรมดาแล้วนะครับ เหลือแสนกว่าบาทครับลูกค้ารถแค่10กว่าปีเองนะฮะแล้วมันยังใช้ได้อีกนานเลยนะ เดี๋ยวลูกค้าดูสภาพห้องเครื่องนะ คือเหมือนที่ผมบอกคือผมตั้งใจทำคลิปอย่างเงี้ยเพราะว่าผมอยากให้ลูกค้าได้รับข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ แล้วจะได้เห็นภาพสดๆชัดๆไปด้วยกัน ห้องเครื่องแห้งสนิทให้กล้องตะแคงดูเลยนะฮะดูชุดเครื่องดูชุดเกียร์นะ คือเครื่องยนต์ปกติก็จะประกอบไปด้วย 1 เครื่อง อันนี้เป็น 4 สูบนะครับ เครื่อง แล้วก็ระบบเกียร์ถ้ารถที่ขับหน้ามันจะวางแนวขวางอย่างนี้ฮะลูกค้าเกียร์มันอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งเพลาขับไปสองข้างขับคู่หน้าถ้ารถที่ขับหลังนะมันจะวางเครื่องแนวนอนอย่างนี้เกียร์มันจะไปด้านหลังมันจะส่งเครื่องขับก็จะเป็นพวก BM Benz พวกนี้ครับขับหลังนะฮะ ถ้าเป็น Volvo อะไรส่วนใหญ่ก็จะขับหน้าเป็นเครื่อง5สูบบ้าง4สูบบ้าง6สูบบ้างนะครับแล้วแต่คันนี้คือตะเข็บชุดคันหน้าต่างๆคือเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับไม่มีอะไรเลยรถยนต์นะครับคือเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงก่อน เมื่อวานผมปวดหัวเข่ามากเลยวันนี้ผมดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ คือ เครื่องฟิตปังนะครับ เครื่องนิ่งสนิทเลยฮะเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องไม่มีโยกเลยครับลูกค้าผมบอกเหมือนที่ผมบอกลูกค้าตั้งแต่ต้นคลิปว่ารถสมบูรณ์จริงๆนะครับที่มาขายถูกเนี่ยราคาตลาดมันลงนะลูกค้าไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ว่ามาขายถูกดั้มถูกเพราะว่าเห็นแก่รถมีปัญหานะครับผมบอกเลยว่าไม่ใช่ผมไม่ใช่แบบนี้แน่นอนนะครับราคาตลาดมันลงผมปรับลงหมดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคือกำไรใครก็อยากได้แต่ถ้าเราขายของไปแล้วเราไม่สบายใจเราก็ไม่เอานะครับลูกค้านะครับมีอะไรบอกกันตรงๆดีกว่านะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับอยากได้คลิปตรงไหนเพิ่มเติมลูกค้าติดต่อเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ